สวัสดีครับคุณลูกค้าครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับซื้อรถออนไลน์ตรงปกชัวร์แน่นอนนะครับได้รถตรงปกชัวร์ๆนะครับสำหรับลูกค้าไม่สะดวกมานะครับก็สามารถวิดีโอคอลนะครับคุยกันก่อนนะครับเห็นรถเห็นตัวจริงก่อนนะครับก่อนทำธุรกรรมด้านต่างๆนะครับ ร้านก็อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลแกลงนะครับทางไปจันทบุรีนะครับมีหน้าร้านชัดเจนนะครับ ข้างๆก็จะเป็นคลินิกหมอรักษาสัตว์นะครับนี่เป็นผลงานนะครับลูกค้าออนไลน์นะครับเพียงแค่อยู่บ้านนะครับก็รับรถได้นะครับไม่ต้องห่วงรถตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไปดูผลงานกันเลยครับ